สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด Nissan Almera ขอเลือก Nissan Almera เย้
Like a brother ass nigga acting like that. I'ma run up on a nigga, shoot my nine with the fifteen round.
มาแล้วครับผมสำหรับตัวรถยนต์ New Almera ตัวใหม่นะครับ วันนี้นะครับ สองพันยี่สิบสาม นะครับ New Almera Minor Change เปิดตัวแล้วครับ ไม่ใช่คันนี้นะครับ คันนี้นี่เป็นตัวก่อน Minor Change นะครับ คัน Minor Change อยู่ด้านนี้เลยนะครับ เชิญรับชมครับผม เราเพิ่งเปิดตัวกันไปนะครับ สิบเอ็ด พฤษภาคม สังเกตนะครับ ภาพที่ลูกค้าเห็นสีที่ลูกค้าเห็นนะครับ ไม่ใช่การหักเหของแสงใดๆทั้งสิ้นนะครับ หรือว่า เป็นสีที่มองแล้วไม่ชัดนะครับ ตัวนี้เป็นสีใหม่ครับ Grey Sky Pearl นะครับ สังเกตนะครับ สีจะเป็นสีเทาอมฟ้าๆนะครับ ตัดกับหลังคาสีดำ อันนี้คือสีภายนอกนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าภายนอกนะครับสำหรับเจ้าตัว Nissan Almera สองพันยี่สิบสาม ที่เปิดตัว New Minor Change เนี่ย มีอะไรที่มันแตกต่างจากตัวเดิมกันบ้างนะครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ ลูกค้าสังเกตบอกเลยนะครับว่าลูกค้าเนี่ย อาจจะมอง สอง จุดไม่เหมือนกันนะครับ จุดแรกนะครับ ลูกค้าบางท่านอาจจะเอะใจในเรื่องของโลโก้นะครับ ที่เป็นโลโก้แบบใหม่นะครับ แต่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับ ไปเอะใจตัวกระจังหน้านะครับ จริง ๆ ตัวกระจังหน้าเนี่ย เป็นตัวที่ออกแบบมาใหม่นะครับ ตัวเดิมเนี่ยจะสังเกตว่า Almera เองนะครับ จะมาในรูปแบบของ V shape นะครับ จะเป็นตัว V shape สีเงินๆนะครับ แต่ตอนนี้ถึงเวลาเปลี่ยนครับ New Nissan ครับ มีการเปลี่ยน รูปลักษณ์ด้านหน้าใหม่ พร้อมกับโลโก้ตัวใหม่ รอบๆคันมีอะไรบ้าง นะครับ เนื่องจากรถคันนี้นะครับยังเป็นรถ Eco Car อยู่นะครับ ยังมาในเครื่องยนต์เดิมนะครับ หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบนะครับ หนึ่งร้อย แรงม้านะครับ ก็ยังมีวัสดุอุปกรณ์นะครับ อย่างเช่นตัวล้อนะครับ ยังเป็นตัวขนาด สิบห้า นิ้วเหมือนเดิมนะครับ โลโก้ที่ตัวล้อนะครับ ก็เป็นโลโก้ที่เป็นสัญลักษณ์ตัวใหม่นะครับของนิสสันเหมือนกัน โลโก้แบบใหม่นะครับ รอบคันชุดแต่งหลาย ๆ ท่านอาจจะสังเกตตั้งแต่แรกว่าเอ๊ะหน้าตาเปลี่ยนไปหรือเปล่าทำไมดูเหมือนมีชุดแต่ง แน่นอนครับสำหรับตัว Almera เนี่ยมาพร้อม ชุดแต่งนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับไม่ใช่ Sportech ตัวเดิมนะครับ เป็นตัวชุดแต่ง Ultimate นะครับและชุดแต่ง Ignite นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในรถกันครับ ภายในเนี่ยหลาย ๆ ท่านอาจจะบอกว่า เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับอ่าเปิดมาดูเลยดีกว่า นี่ด้านใน ด้านในนะครับจะสังเกตว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย ตัวอุปกรณ์ที่อยู่ตรงหน้าผมเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่หน้าตาดูเดิม ๆ นะครับ ลองมาสังเกตกันดีกว่านะครับ ว่ามีจุดไหนที่แตกต่างไปนะครับ เริ่มตั้งแต่ตัวพวงมาลัยเลยนะครับ พวงมาลัยเนี่ยยังคงเป็นพวงมาลัยทรงเดิม รูปลักษณ์เดิมนะครับ แต่มีอุปกรณ์นะครับ มีระบบที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านเนี่ยเรียกร้องนะครับ ก็คือตัวนี้เลยนะครับ Cruise Control นะครับ ตัว Cruise Control เนี่ยมีมาให้แล้วนะครับใน Almera เพราะว่าลูกค้าหลาย ๆ ท่านเนี่ยบอกว่าบางทีเนี่ยซื้อไปเพื่อจะขับเดินทางไกล นะครับแต่ว่าเสียดายไม่มี Cruise Control นะครับวันนี้นะครับนิสสันติดตั้งมาให้ลูกค้าทุกๆท่านแล้วเหมือนกันนะครับปุ่ม Cruise Control นะเปิดปิดได้สบายนะครับ ตัววิทยุนะครับ หลายๆท่านนะครับมีการพูดถึง ตัว Android Auto นะครับที่ผ่านมาเนี่ยมีตัว Apple CarPlay แล้วนะครับ Android Auto เนี่ยถูกค่อนขอดเลยว่าเมื่อไหร่จะมีมาสักทีนะครับวันนี้มีมาแล้วนะครับ Built-in อยู่ในวิทยุตัวนี้เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้น ไม่ต้องน้อยใจกันไป มีจุดเพิ่มเติมมานะครับจุดนี้เลยนะครับตัว Wireless Charger นะครับเพียงแค่ถือมือถือนะครับและเราก็ใส่เข้าไปนะครับพอเราใส่เข้าไปปุ๊บนะครับตัว Wireless Charger จะทำงานนะครับก็ต้องบอกเลยว่าสะดวกสบายมากๆนะครับไม่จำเป็นต้องถือหรือเสียบสายเข้าไปนะครับเพื่อใช้งานนะอันนี้ก็เป็นระบบที่ดีมากๆสำหรับนิสสันนะครับนอกจากระบบนี้แล้วนะครับ ระบบ safety นะครับยังมีมาเพิ่มอีกสองตัว นะครับหนึ่งนะครับเป็นระบบเตือนการออกนอกเลนนะครับตัวนี้ก็มีมาให้เหมือนกันนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ วัด ลมยางบางทีกว่าเราจะรู้เนี่ยคือลมยางอ่อนแล้วสำหรับตัว Almera ตัวเก่านะครับแต่ตัวปัจจุบันนะครับสองศูนย์สองสามครับ New Minor Change นะครับสามารถบอกได้ว่าลมยางคุณอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อ่านอกจากตัวระบบพวกนี้แล้วนะครับมีระบบ safety อีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมบอกว่า ดูดีมากๆเลยนะครับนี่ด้านบนเลยตัวนี้เลยนะครับปุ่ม SOS มีไว้ทำไม นะครับปุ่ม SOS เนี่ยหลายๆท่านจะมองว่าไม่ได้ใช้หรือเปล่านู่นนั่นนี่นะครับแต่ผมบอกเลยปุ่ม SOS เนี่ยสำคัญมากๆนะครับ กรณีเราขับรถไปเกิดอุบัติเหตุนะครับการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยบางทีกว่าเราจะไปล้วงโทรศัพท์โทรเนี่ยหรือ แย่กว่านั้นคือหมดสตินะครับเราไม่สามารถติดต่อใครได้เลยนะครับแต่กรณีที่มีการชนแอร์แบ็กทำงานปุ๊บ ระบบตัวนี้นะครับจะโทรศัพท์ ไปหาศูนย์นิสสัน นะครับบริษัทนิสสันมอเตอร์เลยนะครับเพื่อ แจ้งว่า ทางของเราเนี่ย มีปัญหานะครับในเรื่องของอุบัติเหตุนะครับและจะมีคนโทรเข้ามาในรถเราเลยนะครับพอโทรมารถเราปุ๊บ ในกรณีที่เราสื่อสารได้ก็ดีไปนะครับในกรณีไม่สามารถสื่อสารได้เนี่ยเขาจะมีการติดต่อนะครับทีมทางการแพทย์นะครับเพื่อรีบเข้ามาดูเรา นะครับนี่ก็เป็นตัว ระบบ นะครับดีๆของนิสสันนะครับนอกจากตัวระบบที่ดูมีเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับที่นิสสันเนี่ยเพิ่มเข้ามาให้และดีมากๆนะครับคือการต่อ เชื่อมโยงตัวรถ กับ มือถือของเรานะครับ ทำอะไรได้บ้างนะครับสามารถกดเปิดล็อกปิดล็อกได้ กดแตรได้ ดูธรรมดาไปใช่ไหมครับ แต่สำหรับระบบใหม่ของเรานะครับ สามารถสตาร์ทรถเปิดแอร์ลองคิดดูนะครับ ในช่วงเวลาร้อนๆอย่างแบบนี้นะครับ เราจอดรถไว้กลางแดดนะครับ เราจำเป็นต้อง เดินไปขึ้นรถ พอเราเดินไปขึ้นรถปุ๊บกว่าจะสตาร์ทรถกว่าแอร์จะเย็นเนี่ยนานมากๆนะครับ แต่เพียงเรา กดเข้าไปที่แอปของเรานะครับ สามารถสตาร์ทรถและ เปิดแอร์ได้เลยนะครับ เป็นไงครับ ดูสะดวกมากๆนะครับ พอหรือยังสำหรับเทคโนโลยีนะครับ บอกเลยว่าขอเพิ่มอีกหนึ่งอย่างนะครับ มีมาไม่หยุดเลยสำหรับนิสสันนะครับ ระบบติดตามรถครับ รถคุณอยู่ที่ไหนอะไรยังไงสถานะเป็นยังไงติดตามได้ในแอปเช่นเดียวกัน นะครับอ่านี่คือภาพรวมของเทคโนโลยีของนิสสัน นะครับ เป็นไงบ้างครับกับรถใหม่ครับ New Nissan Almera นะครับ บอกเลยว่าเปลี่ยนทั้งนอก เปลี่ยนทั้งในสวยงามมากจริงๆครับ จุดหนึ่งนะครับที่ลูกค้าถามถามมานะครับ ไม่จำเป็นต้องลูกค้าครับ ตัวผมเองนะครับ ขายรถมาหลายร้อยคันนะครับ ขายรถมาหลายสิบปีนะครับ อยากจะให้เปลี่ยนเลยตัวนี้เลยครับ กุญแจนะครับของนิสสัน นะครับ แต่ก่อนเป็นรูปไข่ หลาย ๆ ท่านบอกว่านานเหลือเกินรุ่นไหนก็รูปไข่นะครับ วันนี้เปลี่ยนแล้วครับ นี่นะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ ปุ่มมีให้พร้อมเปิดล็อกปิดล็อก ปุ่มเปิดฝาท้ายและที่สำคัญนะครับ รถคันนี้นิสสันนิโอล่าสตาร์ทรถจากกุญแจได้ เราเป็นที่แรกเลยนะครับที่เปิดราคานะครับมีทั้งหมด สี่ รุ่นนะครับ รุ่นแรกนะครับตัว E นะครับ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รุ่นที่ สอง อี แอล ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท รุ่นที่ สาม วี แอล หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ และรุ่นสุดท้ายนะครับ วี แอล นะครับตัวท็อปสุด หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจนะครับ New Nissan Almera นะครับ สองพันยี่สิบสาม อย่าลืมติดตามโปรโมชั่นดีๆนะครับ ในเพจ Facebook ของ Nissan Emperor ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ